มาเชิญชวนเที่ยวสงกรานต์นะคะ ในปีนี้ 2568 ว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ เที่ยวสงกรานต์ทั่วไทยผลักดันสู่ World Event ต้อนรับนักท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ การจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิดสงกรานต์บ้านฉันสีสันแบบไทยสนุกไกลทั่วโลกค่ะ ภายใต้กรอบแนวทางนะคะ 4 มิติด้วยกันค่ะ และ 17 มาตรการสงกรานต์มิติที่ว่าก็จะมีด้านวัฒนธรรม เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม โดยกำหนดจัด 17 จังหวัด แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางคือกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีการจัดงานให้เข้าฟรีตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 เมษายนนะคะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาค่ะ บรรยากาศนะคะจัดที่ท้องสนามหลวงและบริเวณถนนราชดำเนินค่ะ อย่างไรก็ตามแต่นะคะ ใครอยู่ใกล้พื้นที่ไหนก็เชิญชวนทุกคนมาสัมผัสเสน่ห์และประเพณีไทยนะคะ กับงานมหาสงกรานต์ในปี 2568 นี้นั่นเองค่ะ